เป็นความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงเรียกและประทานนิมิตผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ ที่จะให้สร้างสถานนมัสการ อันเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานและการนมัสการ เพื่อถวายเกียรติสูงสุดแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงมีพระสัญญาที่จะลืมพระเนตรและเงี่ยพระกรรณของพระองค์ ฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ ที่จะอธิษฐานตรงต่อสถานที่นี้ พระนิเวศมีแบบโดยรวมของ3ลักษณะคือ มีรูปเป็นเรือ ซึ่งหมายถึงภาพเรือโนอาห์ นาวาแห่งความรอดที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ โดยมีส่วนของหลังคาพุ่งยื่นออกไปริมน้ำ ซึ่งอาคารหลังนี้สร้างขึ้นริมสวนนวมินทร์ภิรมย์ซึ่งเป็นสวนสาธารณะของการเคหะและกรุงเทพมหานคร เป็นสวนน้ำขนาดใหญ่ 70 ไร่ ส่วนของหลังคาที่พุ่งยื่นออกไป มาจากความคิดของการออกแบบเหมือนเต็นท์ยาโคบ และเมื่อมองจากมุมมองจากที่สูง จะมีลักษณะภาพรวมเหมือนไข่อีสเตอร์ หมายถึงสัญลักษณ์ของการบังเกิดใหม่ ซึ่งบริเวณโดยรอบของอาคารประกอบด้วยน้ำพุสวยงาม 16 ล้านสี พระนิเวศเรือโนอาห์ใช้เวลาในการออกแบบประมาณ 2 ปี และใช้เวลาก่อสร้างจนแล้วเสร็จประมาณ 3 ปีเศษ ปลูกในที่ดินที่มีทั้งซื้อและเช่ารวม 8 ไร่ บริเวณภายในของพระนิเวศเรือโนอาห์แบ่งออกเป็น2ชั้นประกอบด้วย ห้องมรกตชั้นบน สามารถรองรับผู้เข้าร่วมนมัสการได้ 1,700 ที่นั่ง และห้องโกเมนชั้นล่าง สามารถแบ่งได้อีก 4 ห้องย่อย สามารถรองรับผู้เข้าร่วมนมัสการได้ 600 ที่นั่ง รวมทั้งหมด 2,300 ที่นั่ง พระนิเวศเรือโนอาห์บัดนี้ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว และได้มอบถวายพระนิเวศนี้ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระองค์จะทรงทำพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในประเทศไทย เพื่อเป็นพระพรที่จะหลั่งไหลสู่คริสตชน ทุกสังกัด ทุกนิกาย ทุกคริสตจักร และเปิดขยายแผ่นดินของพระองค์ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พระนิเวศหลังนี้จะเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐาน การนมัสการ การประชุม และการสัมมนา เพื่อการประกาศพระกิตติคุณข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์สืบไปเป็นนิจ